คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอในเรื่องการทำลายล้างพิษอากาศยาน เฮลิคอปเตอร์ ผู้จัดทำประกอบด้วย ร้อยเอก titipong thinted หมายเลข 518 ร้อยตรีธีรยุทธ์แยงไทยสงฆ์หมายเลข 533 ร้อยตรีชวินโรจน์พิรัตน์สุภาสิริหมายเลข 537 เป็นนายทหารนักเรียนหลักสูตร นายทหารเคมีชีวรังสีนิวเคลียร์รุ่นที่ 16 ในการดำเนินการจัดตั้งสถานีทำลายล้างพิษอากาศยานขั้นสมบูรณ์เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของหน่วยทหารวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนการปฏิบัติการทำลายล้างพิษอากาศยานมีดังนี้ สถานีที่ 1 การฉีดล้าง สถานีที่ 2 การใช้สารทำลายล้างพิษ สถานีที่ 3 พักรอเวลาการทำลายล้างพิษภายใน สถานีที่ 4 ล้างด้วยน้ำ สถานีที่ 5 ตรวจหาการเปื้อนพิษ เครื่องมืออุปกรณ์และสารที่ใช้ในการทำลายล้างพิษ ได้แก่ ชุดเสื้อผ้าป้องกัน เครื่องทำลายล้างพิษ MPDS หน้ากากป้องกันเคมีชีวะ น้ำยาทำลายล้างพิษ STB หรือน้ำยาทำลายล้างพิษมาตรฐาน เครื่องทำลายล้างพิษเทเบอร์ฟอร์ส ผ้าซับสารเคมี ถังและแปรงขัด เครื่องตรวจสารเคมีแคม สิ่งของที่ควรงดเว้นในการทำลายล้างพิษ เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องยนต์เป็นต้น ขั้นตอนที่ 1 เมื่อฮอลงจอดดับเครื่องเรียบร้อย จัดเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องตรวจสารเคมีแคมดำเนินการตรวจตั้งแต่หัวเฮลิคอปเตอร์ไปถึงท้ายเฮลิคอปเตอร์ ทั้งสองฝั่งหากตรวจพบให้ชูนิ้วโป้งลงพื้น เป็นการส่งสัญญาณว่ามีการตรวจพบสารเคมีทางทหาร หลังจากนั้นในขั้นตอนที่ 2 ให้เจ้าหน้าที่ฉีดพ่นทำลายล้างพิษเฮลิคอปเตอร์ฉีดบนลงล่าง ตั้งแต่หัวเฮลิคอปเตอร์จนถึงท้ายเฮลิคอปเตอร์ด้วยน้ำสบู่ ต่อมาให้เจ้าหน้าที่พร้อมแปรงขัดดำเนินการถูทำความสะอาดตั้งแต่หัวเฮลิคอปเตอร์ถึงท้ายเฮลิคอปเตอร์เสร็จแล้วพักรอดำเนินการในขั้นต่อไป ขั้นตอนที่ 3 ให้เจ้าหน้าที่ฉีดพ่นทำลายล้างพิษเฮลิคอปเตอร์ฉีดบนลงล่าง ตั้งแต่หัวเฮลิคอปเตอร์จนถึงท้ายเฮลิคอปเตอร์ด้วยน้ำยา STB น้ำยาทำลายล้างพิษมาตรฐาน แล้วจึงให้เจ้าหน้าที่พร้อมแปรงขัดดำเนินการถูทำความสะอาดตั้งแต่หัวเฮลิคอปเตอร์ถึงท้ายเฮลิคอปเตอร์เสร็จแล้วพักรอดำเนินการในขั้นต่อไป ขั้นตอนที่ 4 พักคอยและทำลายล้างพิษภายใน ให้เจ้าหน้าที่ถือเครื่องเทอร์โบฟอร์สดำเนินการทำลายล้างพิษภายในเฮลิคอปเตอร์ และใช้ผ้าซับสารเคมีภายในเสร็จแล้วพักรอ ขั้นตอนที่ 5 ให้เจ้าหน้าที่ฉีดพ่นทำลายล้างพิษเฮลิคอปเตอร์ด้วยน้ำสะอาดฉีด ตั้งแต่หัวเฮลิคอปเตอร์ไปถึงท้ายเฮลิคอปเตอร์เสร็จแล้วพัก รอดำเนินการในขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 6 ขั้นตอนสุดท้าย ให้เจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องตรวจสารเคมีแคม ดำเนินการตรวจหาสารเคมีตั้งแต่หัวเฮลิคอปเตอร์ไปถึงท้ายเฮลิคอปเตอร์หากตรวจแล้ว ไม่พบสารเคมีให้ยกนิ้วโป้งชี้ขึ้น เพื่อส่งสัญญาณ ในส่วนของนักบินและเจ้าหน้าที่ทำลายล้างพิษในสถานี จะต้องไปทำลายล้างพิษกำลังพลรวมทั้งอุปกรณ์ที่เปื้อนพิษ และทำการปิดสถานีตามขั้นตอนต่อไป